วันนี้นะคะจะมาสอนทุกคนเต้นเพลงเอาปากกามาวงนะคะ เป็น challenge เอาปากกามาวงสามารถเต้นได้ที่ TikTok หรือว่าอยากจะเล่นที่ไหนก็ได้นะคะวันนี้จะมาสอนเต้นกัน มาที่ประโยคแรกนะคะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงถ้าเต้นแบบนี้ค่ะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ต่อไป ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้ mini heart แบบที่เธอเป็นทุกตรง แล้วก็ชอบที่เธอใจดีน่ากอดและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกติ้วขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ขอเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน เป็นหัวใจแบบนี้นะคะ ส่งหัวใจให้คนที่ชอบนะคะ แล้วก็ประโยคสุดท้าย I like everything about you อันนี้คืออยากจะเต้นอะไรก็ได้นะคะ ก็ฝากเพลง BellWarisara ด้วยนะคะ